มาค่ะ วันนี้มาฟังเรื่องนี้กันนะคะ คือป้าแก้วฟังแล้ว ตกใจมากนะคะ มีถึงขั้นอหย่างวะแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอนะคะ คือมีน้องคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เขาพบรักกับหนุ่มต่างชาติที่มาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ คือไม่ได้พบกันในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเจอกันในเขาเรียกอะไรอะซอยอะไรอะอยู่ซอยข้าวสารนะคะ เธอก็เป็นขาเที่ยวเหมือนกัน หลังจากที่เจอกันแรก ๆ ก็ไม่คิดว่าเขาจะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเจอกันครั้งแรกก็มีอะไรกันเลยนะคะ น้องบอกแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็โทรมาติดต่อมาก็คบกันเรื่อยๆนะคะ คือเขามาอยู่ประมาณ 15 วัน ในช่วง 15 วันก็คุยกัน คุยกันไปคุยกันมาก็ถูกใจนะ ถูกใจกัน แล้วก็หลังจากนั้นอีก 3 เดือนเขาก็เชิญน้องไปเที่ยวบ้านเขานะคะ3 เดือนนะคะหลังจากนั้น 3 เดือนก็ไปเที่ยวบ้านเขาไปวีซ่าท่องเที่ยว 3 เดือนนะคะคือถามว่าน้องมีงานทำไหมน้องก็ทำงานเขาเรียกอะไรอะทำฟรีแลนซ์นะคะฟรีแลนซ์น้องก็ไม่ได้บอกนะคะว่าฟรีแลนซ์อะไร หลังจากที่ไปแล้วนะคะในช่วงอาทิตย์แรกเขา take care ดูแลดีมากนะคะ แล้วทีนี้น้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยช่วงที่ฉันมานี่ฉันมีรายจ่ายที่เมืองไทยนะเว้ยเฮ้ยคุณสามารถที่จะ support ฉันตรงนี้ได้ไหมเขาบอกเดี๋ยวฉันขอคิดก่อนคืนหนึ่งหลังจากที่ผ่านไปนะคะ เช้ามาเขาก็บอกเอาอย่างนี้ เธออยากได้เงินใช่ไหมในช่วง 3 เดือนที่มาอยู่กับฉัน เอาอย่างนี้ไหมฉันจะติดต่อเพื่อนฉัน แล้วคุณก็มีอะไรกับเพื่อนฉัน เหมือนทำงานฟรีแลนซ์ที่คุณทำอยู่เมืองไทยไง น้องฟังน้องก็ช็อกมากนะคะ ช็อกช็อกมาก ช็อกจริง ๆ <laughs> ช็อกเหมือนที่ป้าแก้วได้ยินครั้งแรกเหมือนกันนะคะ คืออ้าวเธอก็ถามไป ฉันเป็นแฟนคุณนะ ฉันเป็นแฟนคุณ แต่ทำไมคุณจะให้ฉันไปนอนกับผู้ชายคนอื่นล่ะ น้องน้องบอกแบบนี้นะคะเขาก็บอกก็ไม่เห็นเป็นไร เมื่อก่อนคุณก็นอนกับคนอื่น แล้วฉันก็ยังเห็นคุณเป็นแฟนอยู่ อันนี้ก็ได้เงินด้วยไง เพื่อนของฉันก็สนใจเธอนะเขาก็บอกแบบนี้ ซึ่งแต่แล้วนะคะ น้องก็คิดอยู่นานคิดสละตะ เอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือจากนั้นมาเขาก็หาผู้ชายมาให้เธอนะคะ ในทุกวันทุก2 วันอะไรก็ผลัดเปลี่ยนผู้ชายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาหาเธอเรื่อยๆเลยนะคะ ในช่วง3 เดือน ซึ่งเขาไม่เอาเงินกับเธอสักบาทเลยนะคะ เธอถามว่าเธอได้เงินเยอะไหม เธอบอกก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ มาเที่ยว3 เดือนมาเที่ยวฟรีได้อยู่ฟรีกินฟรีแล้วก็ได้เงินไปด้วย เธอก็บอกไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ แต่ในใจเธอนะคะเธอไม่อยากที่จะทำอาชีพนี้ เธอต้องการที่จะหนีจากอาชีพนี้ คิดว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งที่รักเธอจริง ๆ เธออยากจะฝากผีฝากไข้แต่ เขามาทำแบบนี้กับเธอแสดงว่าเขาไม่ได้คิดจะจริงจังกับเธอ แน่นอนเธอไม่สามารถฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้แน่นอนนะคะ หลังจากที่เธอกลับไป 3 เดือน เธอตัดขาดจากเขาเลยนะคะบล็อกเขาทุกวิธีทางนะคะ จากนั้นมาเธอก็บอกว่าคิดในใจนะคะว่า ไม่ว่าจะผู้ชายไทยหรือผู้ชายต่างชาติ มันก็ถ้ามันจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้หมด มันไม่ได้จริงใจหรือจริงจังกับผู้หญิงอย่างเราเราเธอก็บอกแบบนี้นะคะ ในที่สุดเธอก็พบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน ติดต่อกันทางโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งเธอก็บอกปูมหลังของเธอว่าเธอเจออะไรมาบ้าง มีผู้ชายต่างชาติ มีแฟนเคยมีแฟนต่างชาติ แล้วก็ไปหาเขาแล้วเขาก็ทำแบบนี้แบบนี้กับเธอ ซึ่งเขาบอกไม่เป็นไรอดีตผ่านมาแล้ว จากนี้ไปฉันจะดูแลเธอเองนะคะ พอเขามาแต่งงานก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกด้วยกันนะคะ สร้างครอบครัวด้วยกันเล็ก ๆ ถึงจะไม่ร่ำไม่รวยเขามีบ้านเช่ากับมีรถเก่าๆคันหนึ่งนะคะซึ่งเธอมีความสุขมาก แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนนะคะ ตอนนี้นะคะ มีลูกด้วยกันสองคน แล้วก็เธอก็ช่วยเขาทำงานนะคะ ซึ่งทางบ้านเหรอถามว่าทางบ้านต้องการเงินจากเธอไหมก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ เธอบอกว่า ในตอนนั้นที่เธอยอม เพราะว่าเธอติดของแบรนด์เนมติดของหรูคือฉันต้องกินหรูอยู่แพงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเธอบอกว่า ถ้าย้อนกลับไปได้ เธอจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็เอาเรื่องนี้มาฝากนะคะ น้องต้องการที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ เป็นแชร์ประสบการณ์ชีวิต ให้หลาย ๆ คนได้ฉุกคิดว่าชีวิตเรานะคะ มันยังอีกยาวไกลน้องบอกว่าน้องโชคดีมาก ที่ได้เจอกับผู้ชายที่รักน้องจริงในบั้นปลายนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องสาวจะมารับจะออกไปช้อปปิ้งกันสองคนพี่น้องนะคะ <laughs> เดินคู่กันเหมือนแม่กับลูก เหมือนป้าแก้วเป็นแม่แล้วก็เป็นลูกสาวนะคะ เอาละค่ะ ไปแล้ว bye ค่ะ ผู้ชาย You want to go to shopping with me and Polly today?
No, do I hate?
<laughs> ไปกันสองสาวค่ะ ไปแล้วค่ะ